สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริง ๆ นั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวมังกรด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่เนาะขอดูอดีตก่อนนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Tower นะคะ มาถึงก็ Tower เลยเนาะ บางความสัมพันธ์อาจจะถึงจุดแตกหักนะคะ เกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น หรือความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆ พังทลายลง หรืออาจจะบึ้มแล้วพังไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่8ถ้วยและเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ The Hierophant ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ โดดเด่นในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกรบางคนเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันระเบิดนะคะ มันอาจจะเป็นรอยร้าวมาตั้งนานแล้วแหละ แล้วถึงเวลาสักทีที่คุณจะเลือกที่จะระเบิดความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวเอง คุณอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่ซีเคียวนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไม่ได้ รู้สึกว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเราอยู่ไปแล้วก็รู้สึกแบบไร้ค่าไร้ความหมายไม่มีความหมายสำหรับเขาเลย สิ่งที่เราตั้งใจสิ่งที่เราพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพยายาม โปะรอยร้าวหรืออะไรต่างๆ ไม่ส่งผลให้เขา เห็นคุณค่าในตัวของคุณมากไปกว่านี้เลย คุณอาจจะเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วมาโฟกัสในเรื่องราวของความสุขความมั่นคงการงานการเงินในชีวิตคุณแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะสามารถที่จะสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ สี่ดาบค่ะ พังทลายลงไปแล้วก็ยัง ลุกขึ้นไม่ได้คงจะเจ็บมากๆเลยนะคะ ไพ่ คิงถือไม้เท้า3ถ้วยนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่ คิงถือดาบชาวราศีมังกรลัคนามังกรอย่างที่ไม่บอกว่าที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมามันมีการพังทลายมันมีการแตกหักมีการระเบิดความสัมพันธ์ตัวคุณน่าจะเป็นคน take action เองทำเองพังเอง พังเองเจ็บเองนักเลงพอ นะคะแล้วก็กลับ มาเยียวยาตัวเองนะคะ ไม่ใช้คำพูดว่านอนเลียแผลใจนะแต่ว่าคุณนอนรักษาตัวรักษาใจมากกว่า คุณรู้ค่ะว่าอยู่ต่อก็ไม่มีอะไรดีดังนั้นรีบออกมาดีกว่าแล้วคุณก็รีบที่จะรักษาแผลใจของตัวเอง นะคะเพื่อที่ในอนาคตอะ คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะมีอนาคตที่ดีคุณจะได้หลุดออกจากความสัมพันธ์ toxic ความสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยนั้นนะคะความสัมพันธ์ที่มันไม่ healthy เลยกับตัวคุณ คุณวางแผนอนาคตตัวเองเรียบร้อยแล้วว่า ความสัมพันธ์ครั้งต่อไปที่เราจะพบจะเจอหรือว่าเราจะเปิดใจ หรือถ้าหากว่าไม่เปิดใจเราจะโฟกัสในเรื่องราวของการงานการเงินความมั่นคงความแน่นอนของชีวิตนะคะจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ มันร้าว นะคะความสัมพันธ์ที่มันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดีต่อใจไม่ใช่ที่ของเราคุณจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ณจุดๆนั้นอีกแล้ว นะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่ คุณเคยดิวคนที่คุณคิดถึงหรือว่าคนที่คุณเดินออกมานะคะว่าคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวมังกรก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่มาดูกันนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ คิงถือดาบเมื่อกี้เข้ามาในตำแหน่ง ใต้สำรับนะคะไพ่3ดาบนะคะและเป็นไพ่6ไม้เท้าชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะคุณอาจจะดิวกับชาวราศี ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรเองเนี่ยเลือกที่จะตัดสินใจที่จะออกมา คุณรู้สึกว่าเขาก็ไม่น่าจะเจ็บปวดอะไรมากมายสักเท่าไหร่หรอกนะคะ คุณคิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้การที่คุณตัดสินใจออกมามันคือการตัดสินใจที่มันถูกต้องแล้วตัวเขาก็ควรที่จะได้รับบทเรียน สักทีนะคะได้รับบทเรียนสักทีเขาต้องเจ็บบ้างแหละ นะเขาก็ต้องเจ็บบ้างแหละเหมือนที่คุณเคยเจ็บเคยรู้สึก ไม่ใช่ความแค้นไม่ใช่การแก้แค้นแต่ว่าต้องได้รับบทเรียนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนึกถึงหน้าเขานะคะคนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่2ไม้เท้า2ถ้วยเขาอยากคืนดีนะคะไพ่9เหรียญ และเป็นไพ่7ไม้เท้าใต้สำรับได้เป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรเขาอยากคืนดีค่ะเขาอยากได้โอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่งเขา มองไม่เห็นอนาคตเขาเลยถ้าหากว่าเขาไม่มีคุณ เขาน่าจะเคยทำให้คุณเจ็บมามากอะค่ะจนเขาแบบ กี่ครั้งกี่ครั้งคุณก็อยู่อะแล้วในตอนนี้มันเกิดแบบคุณไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณไปจริงๆอะ ไม่รู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะแต่เขาก็ยังแอบมีแบบอีโก้อยู่ในตัวอยู่ลึกๆเหมือนกันว่า ก็ในเมื่อคุณเป็นคนบอกเลิกเขาอะทำไมเขาต้องง้อ ประมาณนี้พยายามหักห้ามใจตัวเองแต่อีกใจหนึ่งก็คิดถึงจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเขาจะ take action ไหมมีโอกาสค่ะที่เขาจะ take action เช่นเดียวกันแต่เขาอาจจะรอจังหวะแล้วก็เวลา นะคะที่เขาจะแพ้ใจตัวเอง แล้วก็ทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6เหรียญ9ไม้เท้า1ดาบ1เหรียญนะคะและใต้สำรับได้เป็นไพ่ Hermit ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีกันลัคนากันนะคะราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าแน่นอนค่ะจะมีการขอโอกาส เกิดขึ้น ขอโอกาสขอ ขอแบบกลับมาเถอะ นะคะ ได้เรียนรู้แล้ว ได้รู้แล้วว่าความเจ็บปวดมันคืออะไร สิ่งที่เขา ทำสิ่งที่ คุณเจ็บ เขาได้เรียนรู้แล้ว นะคะ เขาขอโอกาส ก็อยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า หรือคุณอาจจะเป็นคนไปขอโอกาสเขาก็ได้ นะคะแต่อยู่ที่ว่าจะให้โอกาสกันไหม จะเลือกที่จะให้โอกาส หรือว่าเลือกที่จะให้อภัยแล้วไม่ให้โอกาส อันนั้น up to you แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่4เหรียญ9ดาบ1ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ Justice นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ใต้สำรับได้เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่ทาโร่แนะนำว่า สิ่งที่เขาทำหรือว่าความเจ็บปวดปัญหาต่างๆในอดีตที่ผ่านมาแน่นอนว่ามันลืมไม่ได้หรอก มันยังฝังใจคุณ คุณยังนอนฝันร้ายอยู่เลย แต่ถ้าหากว่าคุณไม่เลือกที่จะให้อภัย ตัดสินใจไปแล้ว ออกมาแล้ว ไม่จำเป็นที่ต้องกลับไปก็ได้นะคะ อยู่ที่คุณเลย ถ้าคุณเลือกที่จะไม่กลับไปแล้ว ถ้ากลับไปแล้วยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ต้องปิดบังซ่อนเร้นอยู่ในมุมมืด ก็ไม่ควรที่จะกลับไป แต่ การให้อภัยกับการให้โอกาสมันคนละส่วนกัน คุณให้อภัยเขาได้นะ แล้วคุณจะได้ให้อภัยตัวเองด้วย คุณจะได้ move on อย่างไม่มีอะไรติดค้าง แต่ถ้าคุณเลือกที่จะให้อภัยแล้วให้โอกาส คุณก็ต้องดูด้วยว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วสำนึกจริงๆหรือเปล่า นะคะ ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจ ไม่เป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ